กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะฮะก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่การสรุปผลและ spoil เนื้อเรื่องนะครับของ SmackDown วันที่ 27 มิถุนายน ปี 2025 วันนี้นะครับก็มาช้าหน่อยเพราะว่ามันเป็นสุดสัปดาห์มวยปล้ำนะครับก็เลยต้อง delay มา 1 วันนะครับแล้วก็เหลือ Night of Champion อีกทุกคนก็น่าจะเป็นวัน พรุ่งนี้เช้าหรือไม่ก็พรุ่งนี้สายๆเย็นๆนะครับแล้วเดี๋ยวก็ต้องต่อด้วย Raw อีก ก็จะพยายามทำให้เร็วที่สุดแล้วกันนะครับ วันนี้ครับเรื่องราวที่น่าสนใจใน SmackDown ก็จะมีการชิงแชมป์ US หญิงเซลีนาเวกาจะป้องกันแชมป์กับจูเลีย การชิงแชมป์แท็กทีมครับ Street Profits จะป้องกันแชมป์กับ Wyatt Sicks แล้วก็การชิงแชมป์ WWE Women นะครับ Tiffany Stratton จะป้องกันแชมป์กับ Nia Jax ด้วย Last Woman Standing รวมถึง CM Punk ครับจะออกมาประชันฝีปากกับจอห์นซีน่าในวันนี้ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ครับเปิดรายการมาด้วยแรนดี้ออตันแรนดี้ออตันบอกว่าก่อนที่ฉันจะพูดในสิ่งที่ฉันอยากคุยกับนายในคืนนี้โคดี้ฉันมีคำถามสำหรับทุกคนก่อน พวกนายทุกคนได้ดู Monday Night Raw เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาหรือเปล่า ฉันว่าทุกคนคงจะได้ดู พวกคุณเห็นโคดี้โรสเจอกับเจอูโซในรอบชิงชนะเลิศหรือยัง ฉันรู้สึกว่าทุกๆคนเนี่ยน่าจะรู้สึกเหมือนกับฉัน ถ้าแมตช์ของโคดี้กับเจอูโซ yeet ไม่ได้เข้าชิงรางวัลแมตช์แห่งปี แสดงว่าโลกนี้เนี่ยมีอะไรผิดพลาดไปแล้ว มันเป็นแมตช์ที่โคตรมันเลยเพื่อน เป็นความสุขที่ได้ดูจริง ๆ และที่ฉันออกมาที่นี่ก็เพราะฉันรู้อยู่แล้วว่านายจะพูดอะไร นายอยากได้มงกุฎนี้ อยากเป็น King of the Ring และถ้าสถานการณ์เป็นอย่างอื่น ฉันคงเห็นด้วย คงอยากเห็นนายใส่มงกุฎนี้บนหัวเหมือนกัน แต่มันไม่ใช่แบบนั้น ในขณะที่นายอยากได้ แต่ฉันจำเป็นจะต้องได้มงกุฎนี้ ฉันต้องเป็น King of the Ring ไม่ใช่แค่เพราะถ้าฉันชนะ ฉันจะได้ไป Summer Slam และมีโอกาสเป็นแชมป์โลกสมัยที่ 15 ถึงมันจะดีก็เถอะ แต่เหตุผลอีกข้อก็คือ ฉันต้องการมงกุฎนี้ก็เพราะมันคือสัญลักษณ์ของการไถ่บาป เพราะฉันเนี่ยเคยมาถึงรอบชิงของทัวร์นาเมนต์นี้เมื่อปีที่แล้ว ที่เดิมเวลาเดิม แล้วฉันก็แพ้ให้กับกุนเทอร์ ฉันต้องแก้ไขสิ่งนั้น แต่มันมีอีกอย่าง มงกุฎนี้ยังเป็นสัญลักษณ์ของการแก้แค้น แก้แค้นจอห์นซีนาฉันอยากล้างแค้นเพราะว่าใน Backlash ที่บ้านเกิดของฉันโคดี้ จอห์นซีนาทำให้ฉันขายหน้า เขาไม่ได้แค่ทำให้ฉันขายหน้าในเซนต์หลุยส์บ้านเกิดของฉัน เขาทำให้ฉันขายหน้าต่อหน้าเพื่อนๆ ต่อหน้าครอบครัว ภรรยาและลูกที่นั่งอยู่แถวหน้า ฉันต้องแก้ไขสิ่งนั้นเหมือนกัน โคดี้ ทุกคนรู้ว่าเรารู้สึกยังไงต่อกัน เราเคารพกันแค่ไหน แต่มันไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยให้ความรู้สึกส่วนตัวของฉันกับนาย มาขัดขวางเป้าหมายนี้ได้ เพราะงั้นฉันจะวางไพ่ทั้งหมดลงบนโต๊ะให้นายเห็นตรงๆ บอกกับนายแบบลูกผู้ชายต่อหน้าเลยว่าจะไม่มีสิ่งใดมาหยุดฉันได้ ฉันจะกลับจากซาอุไปพร้อมกับมงกุฎบนหัวของฉัน และพรุ่งนี้เป้าหมายนั้นจะกลายเป็นจริงใน Night of Champion ฉันจะพานายกลับไปเจอ 3 ตัวอักษรที่อันตรายที่สุดใน WWE อีกครั้ง RKO โคดี้โรดบอกว่าแรนดี้ผมได้ยินเหตุผลของทุกคนในทัวร์นาเมนต์นี้ว่าทำไมถึงอยากเป็น King of the Ring และถ้าจะให้พูดตรงๆ ผมคิดว่าเหตุผลของผมเนี่ยมันมีน้ำหนักมากกว่าทุกคนด้วยซ้ำแต่พักหลังๆ ไม่มีใครให้ผมได้พูดเลย แล้วคุณก็มาบอกว่าถ้าผมฟังไม่ผิดนะ จอห์นซีน่าทำให้คุณขายหน้า ขายหน้าเหรอ คุณกับจอห์นซีน่าเนี่ยรวมกันมีแชมป์โลกถึง 30 สมัยนะคำว่าขายหน้าไม่ควรอยู่ในบทสนทนาเดียวกับพวกคุณด้วยซ้ำแรนดี้ผมจำทุกอย่างได้ ผมจำได้แม้กระทั่งคืนแรกที่ผมเปิดตัวในบริษัทนี้ในศึก Raw รู้ไหมว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น คุณตบหน้าพ่อของผม ผมจำเรื่องแย่ๆได้แน่นอน แต่ผมก็จำเรื่องดีๆได้เหมือนกัน ไม่กี่เดือนก่อนเรายืนอยู่บนเวที ผมได้ยินสิ่งที่ลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยอยากได้ยินจากปากของอาจารย์ ผมรู้สึกขอบคุณคุณมากโคดี้ ผมซาบซึ้งใจจริงๆ ผมรู้ว่าคุณจะต้องชนะ แต่ผมจะบอกให้ว่าไม่ว่าจะเป็นจอห์นซีน่าหรือเซียมพัง ผมตั้งหากที่ต้องการมันมากกว่าคุณ พรุ่งนี้เมื่อทุกอย่างจบลง RKO จะยังคงเป็น 3 ตัวอักษรที่อันตรายที่สุดใน WWE แต่แรนดี้คุณจะไม่ใช่ King of the Ring เพราะผมต่างหากที่จะเป็นคนใส่มงกุฎนั่น ตัดภาพมาที่แก๊งเครื่องนอนโซโลนะครับโซโลซิโคอาบอกว่า JC คืนนี้เนี่ยฉันอยากให้โอกาสจิมมี่อีกครั้ง เราจะทำให้เขารู้ว่ามันเป็นยังไงถ้าไม่มีใครคอยช่วยเหลือ แล้วคืนนี้ฉันจะจัดการเรื่องแชมป์เอง และเมื่อทุกอย่างจบลง พวกเราจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ตัดภาพมาคู่แรกครับจิมมี่อูโซเจอกับ JC Mateo ตัวแมตช์โอเคนะครับคือแมตช์เนี่ยมันค่อนข้างช้ามากๆทุกคน แล้วก็ไม่ได้มีจังหวะที่ดูหนักหน่วงสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ JC เนี่ยจะพยายามมีช็อตที่ทุ่มหนักๆอยู่บ้าง แต่ด้วยความช้าของแมตช์ครับมันก็เลยทำให้ความน่าตื่นเต้นเนี่ยลดลงไปเยอะ และด้วยความที่จิมมี่เนี่ยไม่ได้มีท่าที่รุนแรงมากนัก มันเลยทำให้เป็นแมตช์ที่ขาดความน่าตื่นเต้นไปสักหน่อย ตอนจบ JC Mateo ใส่ Tour the Island กดนับ 3 เอาชนะไปได้นะครับ หลังจบแมตช์แก๊งเครื่องนอนโซโลขึ้นมากระทืบจิมมี่อูโซก่อนที่เจคอบฟาทูจะออกมาช่วย ตัดภาพมาที่แก๊งแท็กทีมกำลังก่อม็อบกันอยู่ครับ DIY บอกว่าฉันรู้ว่าพวกเราเนี่ยมีแต่เรื่องยากๆ แต่คืนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการอยู่รอดในลีกแท็กทีมของเรา เพราะงั้นถ้า Wyatt ชนะในคืนนี้เราจะไม่มีทางมีอนาคตที่ดีได้ นิกอัลดิดเดินเข้ามาในฉากนะครับนิกอัลดิดบอกว่าฉันได้ยินพวกนายตะโกนแหกปากตั้งแต่ทางเข้า พวกนายกำลังทำอะไรกัน DIY บอกว่าพวกเรากำลังรวมพลังเพื่อปกป้องลีกแท็กทีมของพวกเราอยู่ ที่นายไม่ยอมทำไงล่ะนิกทำไมนายถึงยอมให้พวกมันชิงแชมป์ง่ายขนาดนั้นทำไมนายไม่ทำอะไรให้มันสมเหตุสมผลบ้าง นิกอัลดิดบอกว่าได้เลย ฉันจะทำอะไรที่มันสมเหตุสมผล อันดาเดนายว่างอยู่ใช่ไหม ไปหาคู่แท็กทีมมาแล้วเจอกับ DIY ตัดภาพมาคู่ 2 ครับ ชิงแชมป์ Women United States Champion เซรีนาเวกาเจอกับจูเลีย ตัวแมตช์โอเคนะครับ ต้องบอกว่าทางของจูเลียเนี่ยทำได้ดีมากๆ การเคลื่อนไหวการโจมตีนะครับ ส่วนใหญ่ออกมาอย่างสวยงาม ท่าทุ่มต่างๆเนี่ยผิดพลาดค่อนข้างน้อย ในด้านของเซรีน่าเนี่ยก็พยายามมีท่าต่างๆ มากขึ้นทำให้ตัวแมตช์น่าสนใจ แต่หลาย ๆ ท่าของเซรีน่าเวกาเนี่ยมันมีความไม่ชัดเจนอยู่ทุกคนทำให้หลาย ๆช็อตเนี่ยคนไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่โดยรวมแล้วครับก็ถือว่าเป็นการชิงแชมป์ที่ดี ตอนจบจูเลียใส่ The Northern Lights Bomb กดนับ 3 เอาชนะไปได้นะครับ ตัดภาพมาที่ชาร์ลอตแฟลร์กับอเล็กซาบลิส ชาร์ลอตบอกว่าฉันไม่อยากพูดถึงเรื่องสัปดาห์ที่แล้ว ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือ และฉันไม่ต้องการเพื่อน อเล็กซาบอกว่า ฉันไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเธอ แต่ตอนนี้เนี่ยเรามีเป้าหมายเดียวกัน ก็คือการกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้ง ลองคิดดูกันแล้วกัน ตัดภาพมาที่การเผชิญหน้ากันของเจดคาเกลกับอาสึกะนะครับ เจดคาเกลบอกว่า รู้ไหม เวลาที่ผู้คนเห็นอาสึกะเนี่ย พวกเขามักจะหวาดกลัว แต่สำหรับฉัน ฉันเห็นเป็นโอกาส โอกาสที่จะได้แสดงให้พวกคุณเห็นว่าทำไมฉันถึงมาอยู่ที่นี่ ฉันมีเป้าหมาย นี่ไม่ใช่ความกดดันสำหรับฉัน แต่นี่คือจุดมุ่งหมาย และที่ซัมเมอร์สแลมฉันจะไม่ได้เอามาแค่เข็มขัดแชมป์ แต่ฉันจะคว้าบัลลังก์ทั้งหมดมาเป็นของฉัน อาสุกะบอกว่า โอเค เธอแข็งแกร่งก็จริง แต่พละกำลังเนี่ยไม่ใช่ทุกอย่าง ฉันมีทั้งทักษะ ทั้งประสบการณ์ รู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันคืออาสุกะ และไม่มีใครพร้อมสำหรับอาสุกะ เจคาเกลบอกว่า ฉันสัญญาเลยว่าเธอจะต้องเสียใจที่พูดแบบนั้นแน่นอน เนโอมี่เปิดตัวออกมานะครับ เนโอมี่บอกว่า ตื่นได้แล้ว เห็นนี่เปล่า กระเป๋าใบนี้เนี่ยหมายความว่าพวกเธอทั้งสองคนจะต้องต่อสู้กันแย่งบัลลังก์ก็ได้ แต่ฉันต่างหากที่มีพลังที่แท้จริง ฉันจะทำอะไรก็ได้ในตอนที่ฉันต้องการ บางทีฉันอาจจะใช้สิทธิ์หลังจากที่ทิฟฟานี่กับไนอาเนี่ยอัดกันจนเละใน Last Woman Standing หรือบางทีฉันอาจจะรอจนกว่าเธอคนใดคนหนึ่งจะชิงแชมป์แล้วค่อยใช้สิทธิ์ เจดเธอเกลียดความจริงที่ไม่ว่าเธอจะทำอะไร ฉันนี่แหละที่มีอำนาจที่จะพรากทุกอย่างไปจากเธอ เหมือนกับที่เธอแย่งแชมป์แท็กทีมของฉันไป เหมือนกับที่ฉันพรากเวลาในอาชีพของเธอไปหลายเดือน เหมือนที่ฉันทำลายกลุ่ม The Big Three มันช่างสุขใจเหลือเกินที่ได้คิดว่าจะทำลายค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเธอ ฉันแนะนำเธอว่าควรระวังตัวไว้ให้ดี อาสุกะเล่นงานเจดคาเกลนะครับก่อนที่จะแยกย้ายกัน ตัดภาพมาที่นิกอาร์ดิตอดัมเพียสแล้วก็อเลสเตอร์แบ็กนะครับอเลสเตอร์แบ็กบอกว่าฉันมาที่นี่เพราะมีเรื่องที่จะคุยด้วยอาทูเข้ามาในฉากอาทูบอกว่าถอยไปเว้ยฉันมีเรื่องจะพูดจากเรื่องของสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยฉันต้องการเจอจอห์นซีน่าอีกรอบนึงพวกนายต้องมอบจอห์นซีน่าให้กับฉันฉันมาที่นี่เพื่อจอห์นซีน่า ไม่อย่างนั้นเหรอช่างแม่งฉันจะจัดการเองก็ได้ ตัดภาพมาคู่3ครับ DIY เจอกับอันดาเด้แล้วก็เรฟินิก ตัวแมตช์ออกมาดีเลยครับทุกคนในช่วงแรกของแมตช์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรมากนักแต่ในช่วงสุดท้ายของแมตช์เนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีมากๆนะครับท่าที่แลกกันค่อนข้างต่อเนื่องค่อนข้างดุเดือดและช่วงลุ้นของแมตช์ก็ทำได้ดีมากๆด้วยการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยมครับก็ทำให้ตัวแมตช์เนี่ยดูลื่นเนียนตาแล้วก็สนุกสนานมากขึ้นตอนจบอันดาเด้ใส่ The Message กดนับ3เอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่อาทูธเปิดตัวมาหน้าเวทีนะครับอาทูธบอกว่าซาอุดิอาระเบีย What's up ฉันคือลอนคิลลิงส์ฉันคือความจริงและคือความจริงเท่านั้นจอห์นซีนาฉันไม่ยอมให้มันจบแบบนี้ออกมาเราจะต้องสู้กันอีกรอบหนึ่งอเลสเตอร์แบ็กขึ้นมาใส่ Black Mass อาทูธกองไปนะครับตัดภาพมาที่สตรีทโปรฟิตถูกถามเรื่องป้องกันแชมป์แท็กทีมกับ Wyatt Sicks สตรีทโปรฟิตบอกว่าพวกนายจำได้ไหมพวกเราได้ครองแชมป์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่4 ปีที่แล้วเลยนะเว้ยกว่าที่เราจะกลับมาได้อีกครั้งเราต้องพยายามขนาดไหนเพราะงั้นไม่ว่ายังไงก็ตาม Wyatt Sicks หรือใครก็เอาแชมป์ไปจากพวกเราไม่ได้ทุกคนถามเราว่าเราจะทำยังไงกับผู้ท้าชิงเราจะจัดการพวกมันให้หมด B-Fab เข้ามาในฉากนะครับ B-Fab บอกว่าไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะถ้าพวกนายต้องการฉันระวังหลังให้พวกนายเสมอ แต่ภาพมาที่เดเมียนพีทเข้ามาหาอเลสเตอร์แบล็กนะครับเดเมียนพีทบอกว่า นายคงรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเจ๋งมากเลยสินะตอนนี้ แบล็กบอกว่าไม่หรอกฉันเคยบอกให้ทูธเนี่ยไปไกลๆฉัน แต่เขาไม่ทำอย่างนั้นเอง พีซบอกว่าฉันรู้จักทูธมานาน ถ้านายอยากแก้แค้นอะไรแบบนี้อีกรอบ มันจะต่างออกไป แบล็กบอกว่าแง่ละ คาเมโลเฮเข้ามาในฉากนะครับคาเมโลเฮบอกว่าฉันไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงหรอกนะ แต่ถ้าเป็นฉัน ฉันจะไม่ยุ่ง เขาโตพอแล้วที่จะดูแลตัวเอง นายควรปล่อยให้เขาจัดการเรื่องของตัวเอง เดเมียนพีสบอกว่าไสหัวไปเมโล ตัดภาพมาคู่ 4 ครับ ชิงแชมป์แท็กทีม Street Profits เจอกับ Wyatt Sicks ตัวแมตช์โอเคนะครับ เอาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากทุกคน ถึงแม้แมตช์มันจะมีความรุนแรงที่ดีนะครับ แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ คือท่าต่างๆที่ใส่เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลไปถึงชัยชนะ มันเป็นแค่ท่าที่ใส่ไปเรื่อยๆ โชว์ท่าโชว์ท่าเพื่อสร้างเสียงปรบมือแค่นั้น ซึ่งมันไม่ได้ส่งผลให้ตัวแมตช์เนี่ยน่าตื่นเต้นขึ้นสักเท่าไหร่นะครับ แล้วเด็กสเตอร์ลูมิสเองก็งงจับกดซีซัวเหมือนเดิม ตอนจบนะฮะแท็กทีมอื่นๆขึ้นมากระทืบ Wyatt Sicks ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะตะลุมบอนกัน ตัดภาพมาที่จิมมี่อูโซกับเจคอบฟาทูนะครับ จิมมี่อูโซบอกว่าฉันไม่ได้ต้องการให้นายช่วย เจคอบฟาทูบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วฉันก็ไม่ต้องการให้นายช่วยเหมือนกัน นายมีปัญหาอะไร จิมมี่บอกว่าปัญหาก็คือความเคารพ ฉันนับถือนายที่นายลุกขึ้นเผชิญหน้ากับโซโลทั้งที่นายเนี่ยควรจะทำตั้งนานแล้ว ตัดภาพมาคู่ 5 ครับ ชิงแชมป์ WWE Women Champion แบบ Last Woman Standing Tiffany Stratton เจอกับไนอาแจ็ค ตัวแมตช์โอเคนะครับ มันมีการใช้อุปกรณ์กันพอสมควร คือโต๊ะเนี่ยใช้กันค่อนข้างหลายตัวมากๆ ช่วงท้ายๆครับก็มีท่าที่มันแรงขึ้นแล้วก็ทำได้ดี มีความน่าสนใจไม่น้อย แต่มันมีช็อตการนับที่ไม่จำเป็นเยอะไปหน่อย อาจจะเป็นเพราะว่ามันอยู่ในช่วงโฆษณาด้วย มันก็เลยทำให้บางช่วงครับ เรารู้สึกว่าแมตช์มันกำลังดีกำลังสนุกก็ถูกขัดจังหวะด้วยการนับของกรรมการ แต่ตอนจบถือว่าทำได้โอเคครับ ไม่แย่จนเกินไป ระหว่างแมตช์ครับเนโอมิเนี่ยพยายามออกมา cash in แต่ก็โดนขัดขวางไปอีกรอบหนึ่ง ตอนจบทิฟฟานี่สแต็กตันเอากระเป๋าตีไนอาแจ็ครวบไปฟาดกับโต๊ะก่อนที่กรรมการจะนับ 10 และทิฟฟานี่เอาชนะไปได้ หลังจากนั้นจอห์นซีนาเปิดตัวออกมาหน้าเวทีนะครับ จอห์นซีนาบอกว่าทำใจให้ชินซะริยาดซาอุดิอาระเบีย นี่แหละคือหน้าตาของผู้ชนะ ฉันคือผู้ชนะเสมอ ส่วน CM Punk มันก็แค่พวกขี้แพ้ เขาถูกไล่ต้อน เขาถูกวางกับดัก และตอนนี้เนี่ยมันหมดมุกจะเล่นแล้ว เพราะฉันคืออัจฉริยะ Night of Champion ตอนนี้จะกลายเป็นแค่พิธีกรรม และ CM Punk จะทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น CM Punk เปิดตัวออกมานะครับ พร้อมเพลงเปิดตัวและใส่ชุดเลียนแบบจอห์นซีนา CM Punk บอกว่า Yo ฟังให้ดี นี่คือ Basic Punknomics อย่าปรับหน้าจอทีวีล่ะ เพราะตาพวกคุณเนี่ยกำลังปกติดี หมอนี่มันลอกสไตล์ pipe bomb ของฉัน งั้นวันนี้เนี่ยฉันจะขโมย World Life ของมันซะเลย แกต้องลอกฉัน แกถึงจะทำ promo ที่ดีที่สุดได้ เพราะไม่อยากให้คนเห็นว่าทุกการเคลื่อนไหวของแกเนี่ยมันเชื่องช้า จำตอนที่มันเคยแรปได้ไหม ใช่ นายควรโดนด่าเต็มๆ เพราะแรปของนายมันห่วย และแกยังบอกว่าฉันคือปัญหาว่าฉันเนี่ยอิจฉาแก จอห์นซีน่าเนี่ยกลบฝังนักมวยปล้ำที่มีแววมากกว่าที่อันเดอร์เทเกอร์เคยทำซะอีก เขาเลยถึงเป็นแชมป์ไง แถมยังสูญเสียความเคารพไปทั้งหมด แต่เฮ้จอห์นฉันเข้าใจนะ ฉันก็คง retire เหมือนกัน ถ้าบริษัทนี้เอาแฟนเก่าของฉันกลับมาทำงาน ถ้านายไม่เคยสวดมนต์กินวิตามินหรือรักษาหัวล้านของตัวเอง ตอนนี้เนี่ยนายคงเป็นยามในห้างบอสตันไปแล้ว ก็ใช่ แกเคยเล่นหนังดีๆหลายเรื่อง นั่นคือเรื่องจริง แต่พอเราเห็นบาทิสต้าเล่นหนัง เราก็รู้ทันทีว่าจอห์นแม่งของปลอม เสื้อก็ชุดเดิม หมวกก็ใบเดิม character นายมันน่าสงสาร นายคือฮักโฮแกนผิวซีดอะแต่กลับมีปัญหาหนักกว่านั้นอีก ถ้าพูดถึงที่สุดของโลก ฉันนี่แหละคือคนคนนั้น เพราะมีคนนับล้านตะโกนชื่อฉัน ส่วนคนพวกนั้นตะโกนใส่นายว่ามึงปล้ำไม่ได้หรอก รีบทำให้ดีตอนนี้ซะเถอะ เพราะอีก 6 เดือนข้างหน้าแกก็จะหายไปแล้ว แต่ฉันยังอยู่ตรงนี้สนุกกับทุกอย่าง ส่วนแกจะไม่มีเวลาสำหรับแฟนๆอีกต่อไป แกจะยุ่งอยู่กับการซักกางเกงให้กับเจมส์กัน ใช่ หมอนี่เป็นซูเปอร์ฮีโร่มันทำงานใน DC แต่ไม่ว่าแกจะพยายามแค่ไหน แกก็ยังแสดงได้กระจอกสำหรับฉันเสมอ และนั่นคือหนังที่ขายแบบ DVD โดยตรงหาเครื่อง PS3 ไว้ได้เลย ฉันเข้าใจว่าทำไมนายถึงพูดว่า you can't see me มันเป็นวลีที่ดีจริงๆ จอห์นแต่ตอนนี้เนี่ยมันจบลงไปแล้ว เพราะเราทุกคนเห็นนายแล้ว และเรากำลังมองดูคนที่หมดไฟและกำลังจะจากไป 14 ปีก่อนฉันวางระเบิดไว้ด้วย pipe bomb ที่กลายเป็นตำนาน แต่นายก็ยังพยายามทำให้มันกลายเป็นเรื่องของนาย เพราะนั่นคือนิสัยของนายจริง ๆ นายคือปิง นายคือของปลอม นายคือคนหลอกลวง นายคือคนประจบประแจง นายได้เป็นแชมป์โลกสมัยที่ 17 แต่ไม่เคยแม้แต่จะเข้าใกล้ระดับของฉันด้วยซ้ำ ก่อนนายจะจากไปจอห์นในคืนพรุ่งนี้ นายจะต้องแพ้ให้กับเคนดิตเพราะไอ้บ้านั่นคือเดรกของฉันยังไงล่ะไอ้เวรเอ้ย สรุปเหตุการณ์กันหน่อยนะครับ เหตุการณ์แรกครับเจคอบฟาทูมาช่วยจิมมี่อูโซก่อนจะญาติดีกัน เหตุการณ์ที่2อเลสเตอร์แบล็กขึ้นมาเล่นงานอาร์ทูธเหตุการณ์ที่3ลีกแท็กทีมออกมาไล่กระทืบไวซิกเหตุการณ์ที่4เซียมพังแต่งตัวล้อเลียนจอห์นซีนาสรุปแมตช์กันหน่อยครับทุกคนคู่แรกครับจิมมี่อูโซเจอกับ JC Mateo JC Mateo สามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 ชิงแชมป์ Women United States Champion เซรีนาเวกาเจอกับจูเลียจูเลียสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 3 DIY เจอกับอันดาเดเรฟินิกอันดาเดกับเรฟินิกเนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ คู่ที่ 4 ชิงแชมป์แท็กทีม Street Profit เจอกับ Wyatt Sicks Street Profit เนี่ยชนะฟาวนะครับ คู่ที่ 5 ชิงแชมป์ WWE Women Champion Last Woman Standing Tiffany Stratton เจอกับไนอาแจ็ค Tiffany Stratton เนี่ยสามารถเอาชนะไปได้ ในด้านของตัวแมตช์ครับก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เนี่ยมันค่อนข้างสนุกใช้ได้แหละ เพราะมันมีหลายคู่ที่น่าสนใจนะครับอย่างจูเลียก็ทำได้ดี DIY Andrade Rey Fenix เนี่ยก็ทำให้การปล้ำออกมาค่อนข้างสนุกเลย เป็นเครื่องยืนยันนะครับว่าลีกแท็กทีมและนักมวยปล้ำหลายๆคนใน SmackDown เนี่ยมีคุณภาพและยังสามารถทำแมตช์ดีๆออกมาได้ ส่วนในแมตช์อื่นๆ อย่างจิมมี่อูโซกับ JC เนี่ยอาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียว เพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็ยังมีช็อตที่น่าสนใจอยู่บ้าง ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่แมตช์เนี่ยออกมาไม่แย่จนเกินไป ส่วนในด้านของเนื้อเรื่องนะครับผมจะเน้นแค่เนื้อเรื่องที่มันไปต่อใน SmackDown หลังจากนี้ก็แล้วกันมากกว่า Night of Champion นะครับเพราะผมคิดว่าทุกคนเนี่ยคงได้ดู Night of Champion ไปแล้วเรียบร้อย ในด้านของลีกแท็กทีมครับอย่างแรกที่ผมชอบเลยก็คือ Angel Garza กับเบอร์โตเนี่ยกลับมาแล้วนะฮะกลับมาปรากฏตัวใน WWE หลังจากเพิ่งถูกปล่อยตัวออกไปไม่นาน คืออาจจะไม่ได้เซ็นกลับมาโดยตรงนะครับทุกคนแต่ว่า 2 คนนี้เนี่ยเป็นแชมป์แท็กทีมของ Triple A ดังนั้นเนี่ยการนำมาใช้งานมันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเนื่องจาก WWE เนี่ยซื้อ Triple A ไปแล้วนะครับส่วนในด้านของเนื้อเรื่องครับอย่างแรกเลยที่ผมงงนิดหน่อยก็คือการปลุกเร้าของ DIY ครับมันปลุกเร้าให้ทุกคนเนี่ยอยากอัด Wyatt Sicks แค่นั้น แต่มันเปิดมาด้วยการเล่นงาน Street Profits อะทุกคนอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแค่ทุบ 2-3 ที แต่ว่ามันก็ดูผิดแปลกไปหน่อย เพราะถึงแม้ Street Profits เนี่ยจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มม็อบที่ก่อตั้งก่อนหน้านี้ แต่ก็เห็นด้วยกับทุกคนก่อนหน้านี้ไปแล้วในตอนที่ Wyatt Sicks เพิ่งโผล่มาแรกๆนะครับแล้ววันนี้เนี่ยก็มาโดนเล่นงานซะเอง เราคิดว่ามันคงจะเป็นอะไรแบบนี้ต่อไปอีกสักหน่อยนะครับในการตีกันระหว่าง Wyatt Sicks กับกลุ่มของ Tag Team เนี่ยเพราะว่ามันน่าจะเป็นการบิวความแข็งแกร่งของ Wyatt Sicks นั่นแหละนะครับที่แบบกลุ่มเดียวสามารถสู้กับคนได้หลาย ๆ คน แต่ว่าประเด็นของเรื่องนี้ครับทุกคนก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยมันยังออกมาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับตั้งแต่ปรากฏตัวจนวันนี้เนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่า Wyatt Sicks เนี่ยออกมามีเรื่องกับกลุ่มแท็กทีมทำไม แล้วมันจะนำไปสู่อะไรนะครับ Wyatt Sicks ได้แชมป์แท็กทีมไปแล้วยังไงต่อลูกน้องได้เข็มขัดหมดหัวหน้านั่งตัวเปล่าไม่มีงานทำก็เลยรู้สึกว่าตัว point ที่อยากจะเล่าเรื่องของ Wyatt Sicks จริงๆเนี่ยมันยังไม่ชัดเจน และมันทำให้ขาดความน่าสนใจไป ในด้านของ R-Truth กับ Aleister Black ครับต้องบอกว่า R-Truth เนี่ยถูกใช้งานนานกว่าที่ผมคิดทุกคน มันยังคงมีเรื่องราวอยู่บ้างนะครับไม่ได้มาแค่แบบเป็น part ของจอห์นซีนาพอจบแล้วก็จบกันไปนะครับแต่ว่ามันยังมีเรื่องราวต่อกับคนอื่นๆต่อไปด้วย ซึ่งก็คือ Aleister Black นั่นเอง ผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันว่า ถ้ามันทำแบบนี้ได้ทำไมตอนแรกถึงไม่หยิบมาใช้งานทำไมถึงแบบปล่อยตัวออกไปให้มันมีกระแสต่อต้านเอาเข้ามาแล้วถึงจะมาใช้งานนะครับในตอนนี้เองก็ยังมีนักมวยปล้ำหลายคนที่อยู่ในสถานะเดียวกับ R-Truth นะครับซึ่งสามารถใช้งานได้อะแต่ว่าไม่ได้ถูกใช้งาน ก็คิดว่าเขาคงจะมีเรื่องกับ Aleister Black ต่อไป หรือไม่ก็อาจจะข้ามไปมีเรื่องกับ Damian Priest นะครับที่มันแบบตอนนี้ Damian Priest ก็ค่อนข้างล่องลอย แต่ว่าในด้านของ Damian Priest เองนะฮะก็มีแย้มแย้มอยู่กับ Aleister Black เหมือนกัน แล้วก็ Carmelo Hayes ด้วยเหมือนกัน เนื้อเรื่องมันอาจจะกลับมาผูกกันแบบ 4 คน 5 คนเหมือนเดิม ก็เราดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเนื้อเรื่องมากนัก ทุกคนก็น่าจะเป็นเรื่องของเรฟินิกครับที่ไม่ค่อยได้รับการผลักดันเหมือนกับเพนตาเอาจริงๆเนี่ยคือแบบ เรฟินิกมันไม่ได้อยู่ในหัวผมเลยนะเว้ยว่าจะมาจับคู่กับอันดาเดนะก็ต้องบอกตามตรงว่าเรฟินิกเนี่ยมันไม่ได้มีจุดเด่นเท่าไหร่ทุกคน แน่นอนว่าการปล้ำมันสนุกสนานฝีมือดีนะครับแต่นั่นก็เรียกว่าจุดเด่นได้ไม่เต็มปาก สมมุติว่าเอานักมวยปล้ำใส่หน้ากากเนี่ยมายืนเรียงกัน 4-5 คนเรฟินิกก็จะเหมือนคนทั่วๆไปนะครับแต่ในด้านของเพนต้าเนี่ยถ้าเอามายืนเรียงกันเพนต้ามันจะแตกต่างพอสมควรด้วยสไตล์หน้ากากหรือว่าอะไรก็แล้วแต่คือแบบเอาจริงๆ ถ้าเอาดากอนลีมาสู้กับเรฟินิกเนี่ยผมว่ามันน่าจะแยกยากพอสมควรเลยนะครับแถมเพนต้าเองเนี่ยก็ยังมีสโลแกนที่ชัดเจนนะครับมีท่าเดินที่แบบ ย่องแย่งย่องแย่งตลอดเวลาทำให้คนเนี่ยสามารถเชียร์ได้ง่ายมากขึ้นนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเรย์ฟีนิกซ์เนี่ยจะหาอะไรมาบิวคนดูได้ไหมเพื่อที่จะได้มีพื้นที่มากขึ้นใน WWE นั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ SmackDown นะครับเดี๋ยวผมจะไปทำ Night of Champion ต่อ ยังไงถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คุยคอมเมนต์กันไว้ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ